ทำไมพวกนี้เป็นคนไม่ชอบโชว์หน้าเลยเหรอ
นี่นะฮะ อันนี้ช่อง ที จี อาร์ ทุกคนน่าจะรู้จักแล้วมาในคลิปผมบ่อยมากอันนี้ช่องใหม่ นี่ช่องใหม่
dEnd
เขานะฮะเขาจะเอ่อล้างความอับอายในอดีต โดยการเปิดช่องใหม่ ล้างความอับอายในอดีต
โอเค อย่างแรกที่ก็ทำด้วย
อย่าให้คนในครอบครัว เช่น พี่น้องแฟนเฟิร์นสอนเด็ดขาด ชิบหายกันไปเยอะนะลูก
หนึ่งนะคะ รับไปเลยค่ะชุดกรวดน้ำทองเหลืองห้าท่านแรกค่ะ เวลาหลวงตานั่งตาลปัตรสวดอภิธรรมนะคะ เราสาม
ท่านผู้ชมมันถึงแล้วอ่ะ มันถึงแล้วเออเออ
โคตรร้อนเลยทุกคน
ดูแม่งแดดนรกชัด
โอ้ยร้อนจริง
ๆว่าไง
อย่ามากวนนะเขาจะทำเป็นบล็อกแบบชิวๆไม่เคยดูแนวนี้ โอ้โหเราบินได้
เคลื่อนไหว
โอ้ว้าวว้าวเราบินได้
เร็วอย่างนี้รีบ ถ่ายทำไมวะ
จะไปรู้เหรอ
ไม่รู้ว่าเราขึ้นไปถึงชั้นไหนไง
นี่นะถ้าท่านผู้ชมไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าลิฟต์นะฮะ ใช้ได้ทุกห้องวอล์กอังมันเถื่อนอยู่แล้ว
ถ่ายที่ไหนก็ได้
เออก็ตอนนี้นะฮะ ผมกับคุณเกอร์นะเล่นวิดีโอเกมส์กันอยู่นี่ วิดีโอเกมส์นะฮะ เออแล้วก็เพื่อนผมคนนึงนะฮะจำซอได้ไหมเขาอยู่ในคลิปเขาอยู่ในคลิป Mini World นะฮะเขาขอให้ผมนะฮะพูดถึงเขานะที่เขานั้นได้เกรดสี่นะฮะในการสอบนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะพูดถึงเขานะฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม โยนี่คือ
กระจายอ่ะ
วันนี้วันนี้คงแกะได้แล้ว
Oh, finally, let's go, let's go.
โอเค
นี่ นะฮะ อ่ะก็เริ่มก่อน No problem.
ไม่ What? มันเล่นอยู่นี่แล้ว
ใช่
What do you mean?
ย้อนต่อ
เดี๋ยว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  บุก อุนเร
Whatever.
Let's go Let's go
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะนอน
ตอนนี้นะฮะผมกับทุกสองคนนี้นะฮะจะเล่นซ่อนแอบมือถือนะโดยที่พวกเรานั้นจะต้องเอามือถือของคนอื่นไปซ่อนนะฮะ
ขอเปลี่ยนเสียง
เราจะเริ่มจากของอีหน้าตูดก่อนนะฮะ ด้วยการ
ผมใจชื่อ
เอาโทรศัพท์ของเขาไปซ่อนนะ
เอาเริ่มแล้วไป
ยังยังยัง
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ไม่เอาเสียงไป
ไปไปเราต้องเราต้องเราต้องเราเราเราต้องทำเสียงเหมือน ให้เวลากี่นาทีดีในการหา ห้องมันใหญ่อยู่นะเครื่องโทรศัพท์เล็กนิดเดียวเอง
เฉพาะห้องนี้นะ
ห้านาทีไหมห้านาทีไหม ให้เวลาห้านาทีในการหา
เออเออ
ซ่อนในกระเป๋าแล้วกระเป๋าไม่ซ่อนทุกที่เลย
เฉพาะห้องนี้ไม่ต้องไปถึงห้องนู้นหรอก เฉพาะแค่นี้
แค่ชอบแค่ตรงนี้เหรอ
ใช่
ใช่ตรงนี้เองเหรอ
เออแค่ตรงเนี้ยแหละ
เออ
แค่นี้ก็หาไม่เจอแล้วแหละ
โคเคงไปหมดเลยอ่ะเมื่อกี้แบบมุดดินเลยนะมุดดินไปแบบขุดดินแล้วก็ซ่อน
โอ้แถวนี้มีลิงมากวะ
เว็บดู notification. Why you losing the ขนม man?
ไว้ ไหมบอก
โอ้ว้าวคุณเกอร์เนี่ยเขาใกล้เจอแล้ว โห มันใกล้มากๆเลยว่ะ
เรียกเลย
ใกล้มากๆเลยว่ะ
เกลือเตี๋ยวอะ
โคตรใกล้เลยว่ะ
โอ้ยเจอแล้ว
เออหานานจังเลย
สวัสดีค่ะ
Two for dear two for dear
ยังไม่นอนว่ะเอ้ยยังไม่นอน ไม่นอนได้ไงวะ ดังดัง
ดังๆ
ดังดัง
ตอนนี้นะฮะเป็นเวลากี่โมงวะ ห้าทุ่มจะครึ่งแล้วผมกับคุณเกื้อนะฮะโอ้คุณเกื้อนอนห้องนี้นะวันนี้ เฮ้ยหรูหราหมาเห่าจริงๆเลย นี่นะคุณเกื้อเล่นไฮเปอร์แลนด์อยู่ อะไรอะ
คุณของคุณของในวัวครับผมท่านผู้ชม
เด็ดบัว
อันนี้คือผมแทบผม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 รู้สึกว่าผมไม่ได้เล่นทำแลนด์มานานอยู่นะประมาณสองสามวันอะ
สองสามวันคือนานเลย
ก็นานอยู่โอ้ my god shit
ก็เล่นแบบอะไร
shit
ก็เล่นแบบอะไร
โอ้ย ฮะโซโล่
โซโล่ทำไมมีแค่สี่คนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ฮัลโหลทุกคน โอเค
ที จี อาร์ spinning in a circle
ทางอาร์คนมีอินฟิเดสปินไซโค
The combo The combo
ว้าวว้าวเดี๋ยวมันความจริงมันหมุนช้าเพราะเลยเป็น มันหัวเดียวเกิดไปแล้ว พ่อเวียนหัวแล้ว แต่ว่าของเหลวมันหัว ไปแล้วเรามาเดินกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม
ผมไหม ขนาดนั้นเลยเหรอ เวอร์ละเวอร์ละ ตอนนี้นะฮะเป็นเวลา บ่ายสามผมว่าตอนมาเมื่อตอนเช้าผมไม่ได้อัดว่าเลยเลยเพราะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนั่งกินข้าวออกไปข้างล่างนิดนึงตอนนั้นอ๋อมีถ่ายคลิปเกอร์หมุนหมุน
ใช่
เออแต่ยังไม่ได้ส่งตอนนี้ผมตัดคลิปของเมื่อวานอยู่เดี๋ยวเอามารวมกันทีหลัง
จะอ้วกแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
เอกเอกง่วงยังครับ
ยัง
ยังอยู่ครับ
ยัง ไป
อ่ะผมลืมบอกไปนะฮะเอกเอกมาด้วยนะฮะ นี่นะฮะ เจ้าของช่องตัวจริงนะฮะ จริงๆที่ที่เห็นในคลิปนะฮะที่ผมแบบเคยเปิดหน้าไปไม่ใช่นะฮะนี่คือหน้าที่แท้จริงของผมนะฮะ เป็นช่องจริงๆเป็นช่องของเขานะฮะเขาเป็นคนแบบบริหารตัดต่อเองทำทุกอย่างเองนะฮะแล้วให้ผมเป็นคนถ่ายคลิปนะฮะ ใช่ไหม
ใช่
ฮะ ก็นะผมอยู่ชั้นสิบสี่นะ นี่ตรงนี้โถงทางเดินตรงนี้ตรงที่ผมว่าถ่ายพระอาทิตย์ตกให้ทุกคนดูอะโคตรสวย
ตอนนี้ไม่สวยครับร้อนเอ้ยแต่ก็สวยนะมีภูเขานะก้อนโตๆนะ ไม่ใช่หัวผมนะ
เฮ้ยเมฆสวยมากเรื่องถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูป เนี่ย แบบเป็นก้อนๆเหมือนขนมทัดเลยนะสวยเนี่ยก็คือจองไปแล้วตลอดปีตลอดกาล นานเทิน อันนี้เป็นห้องอีกห้องหนึ่ง
พี่โดเขาดูคอนเสิร์ตอยู่
มาดูคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ต
ผมพามาดูห้องเฉยห้องนี้เป็นประมาณ กลับมาแล้ว
แต่เปิดแบนนะ
พามาดูแค่นี้เลย ห้องอีกห้องนึงนะที่ผมไม่ให้ดูก็เหมือนที่ห้องของผมกับคุณเกิลนอนเลย
แต่แค่เฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนนะ
เราไปเดินดูชั้นกันดีกว่าไหมแก
เออรองเท้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นหนูว่ามันจะเป็น
ตรงนี้เป็นสวนนะ ตรงนี้สวยดีสวยผมชอบ ตรงนู้นนะเป็นทุ่งนาป่าช้านะฮะ
มีนกด้วยนะเฮ้ย
นี่นะข้างล่างนะรถเต็มไปหมดเลย
มีนกบินไปบินมา
รู้ๆเลย รถคันของเราอยู่คันไหนปะคันนั้นปะ
ใช่
ใช่ไหม รถเช่ารถเช่า เห็นเงานก
เรานกมันหมูเสียวข้างหลังเลย
มันบิดผีเลยเดินตาม เอาไปชั้นสิบสามกันไหม
พาลงชั้นที่แล้ว
เออนี่อาจจะเป็นวินาทีสุดท้ายของพวกเรา ขอบอกว่า เราจะส่งคลิปนี้ไปให้ในไลน์บ้าน ถ้าพวกเราอยู่เชือกลิฟต์ขาดตกไว้ เราจะส่งไปในไลน์บ้านให้ทันระหว่างที่ตก
พี่เอาพูด
เราจะบอกว่าฝากลงคลิปให้ด้วย <laughs> บอกรหัสผ่านทุกอย่างอะไรเขาไว้ให้
ผมคิดว่าตกไปถ้าถ้าล่วงตอนนี้มารีบอาจจะแตกแต่คนเราอาจจะไม่เป็นไรมากถ้าเราอันนี้กูมันแค่ไปฟันเลย ที่อาจจะระบบ
ผมพามาเดินเล่นนะฮะ แน่เมื่อกี้น้องที่เราชี้ขึ้นมา
เป็นสาวเด็กๆชื้นๆนะ เด็กน้อย
บรรยากาศดีมาก ผมอยากอยู่ที่นี่เป็นนานๆ
มันเดินเล่นตรงนี้ได้
เอ็กโคมาก
โอ้
ฮัลโหล
ที จี อาร์ in the house
ก็ไปกลัวใครได้ยินอ่ะ ขนาดเราพูดเบาๆมันยังมีเอ็กโคเลย
เออ
สุดยอด ไม่ติดเลย โอ้โห เสียงลมดังมากแน่เลยผมไม่มีไมค์ด้วย ผมไม่มีไมค์ด้วยว่ะ
ไม่รู้ได้ยินเสียงเปล่าวะมันตะโกนกันอยู่
ว้าว นี่นะคุณเกอร์นะก่อนจะโชว์ ปีนนะฮะ
มันสูงมากนะท่านผู้ชม
เออ ไปแล้ว
มันสูงยากจริง
มันเป็นแบบนั้นเองก็ทำได้เลยอะไร
ตอนนี้ก็จะอยู่ที่บ้านชิวทะเลบูสไตล์
Blue Sapphire Beach Club
เลย เป็นบิว
Beach Club
เบชคลับ อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำที่เราจะมาเล่นเนี่ยตรงนี้คือสระว่ายน้ำโคตรเย็นเลย แต่ว่าเย็นขนาดนั้นใช้ได้เย็นเย็นสบายสบาย
ได้เหรอวะ
ได้ยังเกินร้อนแล้วเสื้อฝาใคร เย็นนั้นใช้ได้ โคตรสบาย ขึ้นมาเป็นหวัดแน่เลย
เขาเดินบนน้ำว่ะ โหเขาเดินบนน้ำว่ะท่านผู้ชม เขาเดินเขาเดินบนน้ำว่ะ เปลี่ยนมุมกล้องปุ๊บชีวิตเปลี่ยนทันที
ก็จะมีสระว่ายน้ำอีกชั้นหนึ่ง ซุปเปอร์เลย เออผมจำฉากนี้ได้ไหมไม่รู้ท่านผู้ชมเคยดูป่ะนะ
ตอนนั้น อันนั้นต้องไปถ่ายตอนทะเลอันนั้นต้องไปถ่ายตอนทะเล
เราจะดินแดนสวรรค์แต่ว่าเราจะ
ตรงนี้คือที่อาบน้ำ อยาก
นะตรงนี้
ฟิตเนสเข้าได้ไหมอ่ะ อยากลองเข้าไปทำอะไรเล่นๆเลยนะ
เขาปิดปรับปรุงเลยไม่ใช่หรอ แอร์พัง
ไม่แอร์ก็เปิดอยู่นะ
ไม่อะ
ใช่ไหม
น่าจะเปิด